อ่ะสวัสดีค่ะไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวนอกจากปาท่องโก๋มีอะไร
ไม่ก็น้ำเต้าหู้ อันนี้หมักกระทกโลกเผื่อย่าอยากกิ้น
บอก โอ มักกะทกโลก
โอ้โห
แล้วก็เฟรนช์ฟรายมาให้ลูกสาว
หมักกระทก
อ๋อ
เออกินได้แล้วอ่ะล่ะ
โลก ย่ารู้ไหมหมักกระทกโลกคืออะไรอ่ะ
สาวรส
เออ
อ้าว
กระทกโลก เอาอ่ะโลดโลดโลดอันนี้มาเลยยัง
อ่ะ
พี่พี่ไผ่
รถอะไร
ในไลน์เลย
นิมิตเลย อืม
ยังไม่มาไม่ได้อ่านไลน์เลย
เอาเอาวางไป
เอามาเลยเลยมาพีเลยเดี๋ยวนี้
เอามาไหม
อ๋อ อันนี้
โอ้ย
เออ หิน
มื่ออื่น
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พ่อจะถึงบ้านอันนี้
วัดภูแหลม
ปูแหลม
ไปภูแหลม
อ๋อ วัดภูแลม
อืม
อ๋อเปิดก็สนิท เมื่อบาน
อืม
ก็เลย
มันคือที่มอไซค์เมื่อบอก
คือโมไซค์เมืองมาหาเอาลูกไอ้นั่น
อืม อืม
ก็เห็นว่ามือแรงไลฟ์สดก็เลยลงนี่เลย
เออ
ไม่มีอะไรกระเป๋าแบน แฟนไปแล้ว
ฟาแบน
กระเป๋าแบนแต่แฟนไม่ได้ทิ้งนะคะ
เออกับ
ก็ฟาแบนแฟนไปแล้วเห
เออ
เป๋า
รอ
แฟนกลับ
แบนแฟนไปแล้ว
เอ้
เสด็จพี่ค่อยล่ะ
ย
เออ
ไปกับป้า
นั่นมาพอดีเลย
นั่นนั่นเขาเรียกแล้วเขาเรียก
เหรอ
ไป
แล้ว
เขาเรียกพอดีเหรอไปย่า
ไปไป
ไปไปไป
เห็นน่ากินบ่
เออบ่ต้มมะเขือ
อืม
บ่ฮะ ไป ไปเอาท่อลงบ่
อืมพ่อลง
เอาพอลงมาต้มมะเขืออยู่
ไปเงี้ยว
หยุด stop ก่อน
งบประมาณไปเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่
แปดสิบบาท
อะไรป้า
ขาย
ขนที่โน่นด้วยเหรอ โอเค อ้าว อะไรวะ เสร็จแล้วเหรอ บ้า
อ๋อ จะเดินไปดู
ไปพี่แอนแล้วพี่ขนโน้นพี่แอน
ฮะ
ขนหน้าบ้าน
เออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก่อน เจ้าขึ้นแล้วแต่ก่อนยังไม่ได้ขึ้น
เพราะว่ามาสี่อันก็ไปที่สอง
ก่อนขอขึ้นก่อนนะ
ไปที่สองมาก่อน
ซื้อถุงเท้าหน่อยแม่โอนตังให้หน่อยนะ
อย่าไปลากของไปเอาของที่ครับ
ก็วัดตามนี้เลยแหละคนไหนตัด
อืม
นั่นคนไหนตัดตรงนี้ก็เอาก็วัดแค่ตรงนี้ ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งก็วัดไปสี่
มีกรรไกรตัดกี่ตัว
ก็สี่ตัวสีเขียวตัวหนึ่งเมื่อเช้าใช่ไหม
แล้วก็ซื้อมาใหม่ก็ จะใช้
ก็นั่งคนละมุมก็นั่งกัน
เราจะใช้เป็นไหมเนี่ย
สี่มุม
ไปไปยืนไปยืนตรงนั้นก่อนขอภาพหน้าปกหนึ่งสองสาม
ห้ามุม ห้ามุม
โอเคค่ะ
มีปุ๊บมาทำเวลาพอดีเลยฮะ
มาทันเวลาเป๊ะพอดีเลยปุ๊น่ารักมาก
ดีเลยพุงกล้ามใหญ่
น่ารักมาก
คนวัดก็วัด กรรไกร
มันมีกรรไกรที่แบบมันเป็นตัดท่อพี่
ถ้าเครื่องตัดมันจะเป็นขุยๆแต่ถ้ากรรไกรตัดมันจะเรียบและก็สวยงาม
อืมอันนี้ป้าซื้อมาเพิ่มเนาะ
ใช่แล้ว
เออ
โอ้กันไกลเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องต้องช่วยกัน
นี่เราสนับสนุนก็ได้นะคะเนี่ย มีแค่ไม่พอค่ะ
กำลังกำลังหางบ
สนับสนุนได้นะคะเอฟ
อาหารให้พอก่อนครับงบอาหารยังไม่พอเลย
ซี ซื้อท่อนะคะหางบก่อน
อาหารไม่พอเหรอคะ
อาหารยังไม่พอเลยครับโรงทานยังไม่พอเลย หางบอยู่ไหน
โรงทานเยอะอยู่นะโรงทานใหญ่ก็มี
ทานใหญ่นะของเขาของเราคือของเขามันหมดเสร็จแล้วหมดเลยของเรามันหมดไม่ได้ไง
เหรอ ก๋วยเตี๋ยวก็มีแล้วนะขนมจีนก็มีแล้วนะกาแฟเราก็มี ของพี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำของพี่ยูโรก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็ได้ครับ ไอ้ไอ้วันที่สิบไม่เป็นไรคือตั้งแต่วันที่เก้าเย็นเนี่ยเราจะต้องทำไว้แล้ว
อ้าว
วันของเราเนี่ยตั้งแต่ตั้งเต็นท์ตั้งแต่อะไรเราต้องทำ นั่นแหละที่มันมันจะยาวลากยาวหลายวัน
ตัดให้หมดวันนี้วันตัดให้หมดนะไม่หมดไม่เลิกวันนี้นิดเดียวเอง
ไปอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
มีพี่นวัดตัดด้วยเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จ
เออ
พี่ใหญ่อยู่
ถ้าถ้าผมตัดเนี่ยผมตัดคนเดียวผมบอก
เออเออ
เออ
ไปกลับบ้านไปนอนแล้วเดี๋ยวตัดเอง
ไปไปพวกเรา
อันนี้พูดเล่น
อ๋อพูดเล่นนึกว่าจะพูดจริง
นะครับเพราะเรา เราปล่อยให้ตัด รู้แล้วงานการไม่ค่อยทำ
อ้าว ใคร
เอ๊ะป้าไทยบ้านตั้งแต่กลับบ้านเนี่ยหน้าตาสดใสนะ
จริงเหรอ
เออหน้าตาสดใสจริง
นอนเยอะ
เอาทำไมช่องเราขึ้นแล้วมันดำ
เออ
มันดำอย่างนี้ล่ะ
ยังไม่ไปเลย
นอนไม่ได้ไปไหนเลยนอนรอลูกถึงวันศุกร์อ่ะลูกถึงจะมาส่ง
เอ้าทำไมมันดำล่ะ
มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่
เออ
เฮ้ย
ดีซีท่านนะคะ เออจบแล้ว
จะมาอีก
ไปไปแบกนั้นมา
ก่อนที่มืดจะมา
ไปพี่ไป
เอาเลยแบกเลยตามสบาย นะครับอย่าอย่าต้องลงมือ
โน่น เขามีน้ำเต้าหู้มาฝาก
อ๋อเหรอ
ไปแบก
โอ้ดีจังเลย
แบกมา
โอ้นับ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 พี่ใหญ่หรือเปล่า
ไม่นะ
โอ้ย ไม่กินอ้วน
โอ้ถ้าใครไม่นับเราเราจะจำไว้จน
ไม่ ไม่ไม่ได้นับเลยพี่เขาไม่ได้นับพี่เลยพี่
เราอ่ะมันไม่มีความหมายหรอก
เดี๋ยวไปทำไปทำพ่อไว้ ไปวัดเนี่ยพี่ปุ๊บเนี่ยพี่เธอไว้ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลยนะตรงวันที่
ขึ้นไปได้ใครมาตัด
โอ้โหเราไม่ได้แบกทีละสองนะเนี่ยปุ๊ ไม่ได้แบกทีละสองนะ
เอารอก่อนหนูยังไม่ได้แปดนาทีนี่
โอ้โหพี่ยังไม่ได้เลย
ใครแบกทีละสองก็บ้าแล้ว ต้องของเบาๆพ่อนี่มันไม่ใช่
โอ้โห พี่แอน นี่นะคะ
มันไม่ได้หนักแล้วเนี่ยโทษ
โอ้โหนี่นะคะเรา
มันเบามาก
ภารกิจเรานะคะนี่
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊กดให้พี่หน่อยนะ
กดไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ยังไม่ได้กดเลยเดี๋ยวไปเจอ
ตัวไหน
นี่ไง มาละมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้ยไม่อย่างนอกที่มี
ใจ โอ้
มาแล้วแก้วตา สัญญา
เล่นเล่นมา
ให้ไว้
ก็เรา เราจะแบกท่อก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราแบกท่อขนท่อก่อน
กลับไปกลับมาก็พลาลมีแล้วก็ตัดมาแล้วก็หันไป
นี่เราเดินไปเนี่ยเราน้ำหนักเราลงหนึ่งกิโลนะ
จริงเหรอ
ใช่
จริง
ใช่ ป่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปแบกก่อนนะคะ
นี่นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะเรา
นะเขา
อืม
ก็ลุยมาเลย
ก็ แบกมาแบกกันหมดแล้วล่ะทำได้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะพี่ต้องไปแบกด้วยนะพี่นะ
แบกท่ออันนี้นะน้ำหนักรถเหรอ
พี่ใช่ใช่ใช่
ปูรีบปูปูรีบรีบ
เอามาให้หมดเด้อ สองคนนั้นน่ะ เดี๋ยวเดินให้ถึงแปดนาทีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเดินให้ถึงแปดนาที โอ้ยสุดยอดมาก
ผอมแล้วผอมแล้ว ผอมแล้วขนาดนี้ผอมแล้ว
พร้อมแล้วเนี่ย
ลดไปสิบกว่ากิโลแล้วจะลดทำไมเยอะแยะ
โอ้โห
นึกว่าอยากลดน้ำหนัก
ฮะหัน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  เขาบอกว่าแบกท่อที่หนึ่งน้ำหนักรถนะ เอฟ ซี
เฮ้ยนี่เป็นมัดมัดเลย เป็นมัดเลยเนี่ย ให้ใช้กับอย่าเวียนหัวกับป้าที่บ้าน
ว่า อาปุ๊แบกใหม่พี่ลืมกด
อย่ามันไม่ได้สตอ
นะจริงพูดจริง
จริงเหรอ โอ้ ย มันเถอะ
ไปแบกใหม่
เอาก็
จริงเหรอ
จริงไปเร็วไป
โอ้พอแล้วอย่าไปทำเลย
ไป ไม่ได้
โอ้โห
มันเมื่อย
ไอ้ปุ๊มันสต็อกไป
ปล่อยมันเถอะถ่ายอย่างอื่น
โอ้ยไม่ได้
โอ้โหปุ๊เสียดาย
นะ
ไม่เป็นไรเอฟ
มากเลย
ซีช่างเวียนไปดูคลิปอยู่
เอออ่ะ อ่ะปุ๊ก็กลับมาแล้วนะ เอฟ ซี นะคะเอฟมินพรทิพย์สวัสดีครับ
อ๋อจะ จะจะแบ่งกันเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้เหรอ
ใช่เขามีตัวอย่างให้ดูค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนแคน
เออวันนี้ป้าบอกให้ไลฟ์สด
แล้วก็ มีที่
พ่อนะคะ
มีที่ปัก
อ่ะคลิปนี้ก็
เพราะว่าเขาจะทำ
นี่ไงที่
เอ่อ
สวัสดี
บ้านไหน
ที่เหมือนที่เห็นในคลิปเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ